สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ใช่วันหยุดของคุณสานะคะ แต่เป็นวัน <laughs> ตอนที่กบอยากกิน จริงๆกบเมื่อคืนเนี่ยนอนนอนนอนหลับ หลับหลับ ว่าที่เราอยากกินผัดซีอิ๊ว <laughs> อยากกินผัดซีอิ๊ว ทีนี้วันนี้ก็เออสามีบอกไปทำงานเออเดี๋ยวจะเลิกงานเร็วหน่อย ก็พาตัวเองไปกินผัดซีอิ๊วอ่ะ ทำไมทำไมดีแท้ สามีใครทำไมน่ารักที่สุดเลย มีใครเห็นที่รักหรือเปล่าที่รักทำแบบนั้น โอเคค่ะ ก็จะพาเพื่อนไปกินผัดซีอิ๊วนะคะ ก็คุณสามีเขาก็ เขาก็แล้วแต่กบจะสั่งให้เขาอะแต่กบคิดว่ากบจะสั่ง ข้าวซอยให้เขานะคะ ก็เป็นเอ่อ วีระไทย chicken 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 วีระไทย
Chicken ไม่ใช่เหรอ
Kitchen ไม่ใช่ชื่อ <laughs> ร้านอะไรนะ
วีระ
วีระไทย
Chicken
Kitchen <laughs> เมื่อกี้ก็พูดไป ไก่อะ Kitchen ไม่ใช่ chicken <laughs> มันคล้ายๆกัน เป็นเป็นร้านเป็นร้านสาขาสองนะคะ กบไม่เคยไปนะคะเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่กบไป ปกติจะพาเพื่อนๆไปที่วีระไทยลาบเป็ดนะคะ มันก็เป็นวีระมันแตกออกมาจากวีระไทยลาบเป็ดก็จะเป็นวีระไทย Kitchen นะคะ เพื่อนจ๋าไปไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะเข้าไปในซอยนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนนี้รถเยอะมากเลยที่รัก ใจเย็นๆ ก็ ซอยนี้ที่กบพาเพื่อนๆมาซื้อขนมเนาะ ขนมแปดสิบห้านะคะ ขนมเบเกอรี่แปดสิบห้ากบก็จะกินข้าวเสร็จแล้วก็ร้านขนมอยู่ข้างขวามือนะคะ กบก็จะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปซื้อขนมต่อเนาะ ร้านที่กบจะไปกินอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็กบก็จะเดินมาซื้อเบเกอรี่ตรงนี้นะคะ แปดสิบห้าเนี่ยค่ะ โอเคไปกันนี่ค่ะ ก็จะเป็นทาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะเดินไปที่ร้านเนาะ หน้าเรานะคะที่เป็นร่มนะคะเพื่อนๆจ๋า ร่มสีแดงสี เขียวนะคะ ข้างหน้าเรานี่เอง เข้ามาในร้านแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูร้านสวยมาก อันนี้เป็นครั้งแรกของกบนะที่กบมาที่นี่นะ คือแบบสวยมากเพื่อนๆจ๋าดูดิ คือแบบสวยมาก ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือร้านเขาสวยมาก ตอนนี้กบเข้ามาในร้านนะกบโชคดีมากนะคะเพื่อนๆจ๋ากบตอนที่กบเข้ามานะคะ ก็คือเอ่อ มีคนนั่งในร้านแค่สองคนนะคะสองสองโต๊ะแล้วก็ออกไปนะคะ แล้วก็ พอกบมานั่งปุ๊บมาเลือกโต๊ะนั่ง เราสามารถเลือกได้เลย เราจะนั่งที่ไหนอะไร เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีคนนะคะ พอกบมานั่งแป๊บหนึ่ง ขอบคุณพอกบมานั่งแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าเข้ามาโต๊ะยาวเยอะเลย <laughs> ดีแล้วค่ะที่พวกเรามาก่อนเนาะ นี่ก็สั่งเป็นเครื่องดื่ม ไทยทีนะคะ แล้วก็สไปรท์ แล้วเขาก็จะมีน้ำมาให้เราด้วยนะคะ น้ำเปล่า เพื่อนจ๋าดู ดูโซฟาที่กบนั่งไม่ใช่โซฟาโซฟานะดูดิเป็นดอกไม้ สวยมากอุ้ยแสนสอง สวยมากเลย สวยมาก เดี๋ยวมากบสั่งไทยทีมาดื่ม งงบางครั้งก็งงตัวเองว่า เอ๊ะ ไทยสั่งชานะชาชาไทยทีเอ๊ะสั่งชานม เอ้าก็ไทยทีก็เหมือนกัน นี่ แล้วก็ สั่งผัดซีอิ๊ว เขาบอกว่าหนึ่งถึงห้าวันนี้กบมาพร้อมสมองไม่ได้เรื่อง สมองอาจจะแบงแบงนิดนึงเขาบอกหนึ่งถึงห้า กบบอกว่าเอาเจ็ดตอนแรกบอกว่าห้าเขาก็โอเคห้าสักพักเอาเจ็ดงงนึกว่าหนึ่งถึงสิบบางร้านหนึ่งถึงสิบ บางร้านอ่ะเขาจะบอกหนึ่งถึงสิบไง แต่กบก็ไปสับสนกับ โอ้มันอ่องอ่องยังไงไม่รู้นะวันนี้กบอ่ะอ่องจริงๆ แต่กบดีใจที่กบได้นั่งเลือกนั่งตรงนี้เพราะว่าไกลจากคนอื่นดี <laughs> Thank you นะที่รักเวลาเมียอยากกินอะไรก็พาเมียมากินนะเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าผัดซีอิ๊วของกบก็มาแล้ว น่ากินมากจานใหญ่ด้วย อันนี้ก็คือข้าวซอยคุณสามีนะคะ ข้าวซอยไก่ คือแบบหืมกบน้ำลายไหลกบหิวแล้วตอนนี้นะเพราะว่ากบอยากกินมาแต่เมื่อคืนอาที่รักกินได้เลย ชิมดิ ชิมข้าวซอยของสานะ เพราะว่าสาขานั้นกบก็กินมาแล้วนะ เขามีสองสาขา แต่สาขานี้อยากจะชิมว่าเหมือนกันไหม เหมือนกันอร่อยมาก ข้าวซอยอร่อยมาก มาค่ะเพื่อนๆจ๋ามากินด้วยกัน โอ้ยแบบดูดี แดดอาจจะส่งนิดนึงนะเพื่อนๆจ๋า เอาลงไหม มันดึงยังไงอ่ะที่รัก
กินจะไม่ใช่หรอกได้ ไม่ไม่รู้หรอก เอานี้มั้ง
เดี๋ยวกบจะเอาอันนี้ลงมาหน่อยม่าน รู้สึกว่ามันแดดมาก พอยัง
ทำไม่ได้เก็บไป
เอาลงมาหมดได้ไหม
เนื้อลงละ
โอเค ตอนนี้ก็คือ อุ๊ยอร่อยมาก เอาให้เพื่อนที่รักชิมเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะ ที่รักเดี๋ยวชิม อร่อยมาก อุ้ยภาพสวยมากเลยตอนนี้ แดดส่อง เพื่อนๆจ๋าผัดซีอิ๊วเขาทำมาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว แต่กบก็จะเพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำตาล เพราะว่ากบเป็นคนชอบกินหวานเปรี้ยว ใส่น้ำตาลเพิ่ม เขาบอกว่าน้ำตาลใช่ไหม เมื่อกี้อ่ะ
อือฮึสมอง
อือฮึโอเค น้ำตาล ก็เปรี้ยว
ไม่ใส่บอกเขาไม่ใส่บอกเลย
ใส่สิ ใส่ด้วยดิ ใส่หมดเลย
บ้านได้ไหม
อันนี้ไม่ต้องใส่หมด ใส่แค่ครึ่งเดียว
นี่อะไร
ไอ้ผักกาดดองไง ที่เราเอามือข้างนึงช่วย เวลาเรากิน
เทหมดเลย
กลัวกินไม่หมด กินให้หมดเลยนะ ไม่ไม่เยอะหรอก หนูก็จะกินให้หมด
นี่ซอส อันนี้
ไม่รู้หมดหรือเปล่าแต่
ที่เราจะซอสอะไร
ไม่รู้เราไอ้ลองแตะแตะดู ข้างก่อนหนูก็ไม่ได้ปรุงนะ
อืม
เป็นไง
พริก
พริกอะไร มาค่ะทุกคนมากินผัดซีอิ๊วด้วยกันเถอะกบ
อือหือใส่หมด ได้มั้ยไม่รู้หรอก ใส่ไปเลยเนาะ
สามีกบใส่พริกเยอะมาก กินเผ็ดเก่งกว่ากบอีกอ่ะ นี่คือข้าวซอยคุณสา มีแต่พริกนะคะ สุดยอด ไหนบอกว่าจะกินให้หมด <laughs> ไม่หมด ไม่หมดค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เหมือนเดิมนะคะ สไตล์กบนะคะ ก็ห่อกลับบ้าน คือเยอะมาก คือบางท่านอาจจะกินหมดนะ สามี สามีกบก็จะกินหมดนะ แต่ว่ากบกินไม่หมด ก็คือเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กบอยากจะขอพูดให้เพื่อนๆฟังสักนิดหนึ่งนะว่า ทำไมกบถึงห่อนะคะ เพราะว่าราคาอาหารก็ที่นี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ส่วนมากถ้าเป็นอาหารที่สามารถห่อแล้วไปกินได้กินต่อได้กบห่อนะคะ แต่บางอย่าง บางอย่างอาหารที่กบไม่ห่อนั่นก็คือแบบว่าห่อไปแล้วกินต่อไม่ได้ก็คือไม่ห่อไปนะคะ แต่ส่วนมากอาหารที่กบห่อไปก็คือกินต่อได้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็อาหารที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะราคา ถามว่าแพงไหมก็ ก็ก็ห่อกลับไปกินดีกว่า ถ้าถ้าเหลือนะคะเพื่อน สามีของกบก็ enjoy ในการกิน ข้าวซอยของเขานะคะ นี่จ้าเพื่อนๆจ๋าราคาอาหารวันนี้นะคะ สี่สิบเอ็ดเหรียญนะคะ ทิปทิปด้วยก็ไม่ถึงห้าสิบ นี่ Thai tea ห้าเหรียญ สไปซ์สามจุดห้า ข้าวซอยสิบห้าอุ๊ยก็โอเคนะ ราคาก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวกบจะห่อนะคะ ชูบเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมกบบอกแล้วว่ากบห่อตลอด คิดว่าจะกินหมดนะคะ ไม่หมดนะคะ นี่ร้านขนม ชุบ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 นี่ก็คือของเราที่เราซื้อ วันนี้ทาดไข่ ทาดไข่อันนี้ไม่รู้อะไร แต่มันน่ากินมากเลย นี่ก็คือทาดไข่ของเรา
eighty-five แปดห้าเจ็ดสิบ
คนเยอะมากตอนเรามาน่ะคิวแบบ แล้วก็ถาดก็หมดนะ ร้านนี่ค่ะ ตอนนี้พวกเรามาซื้อขนมนะคะ ไม่มีถาด ซื้อทาร์ตไข่ แล้วก็อะไร ก็อันนี้ ไม่มีถาดนะคะ เพื่อนจ๋ากบออกมาจากร้านขนมนะคะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ออกมาจากร้านข้าว วันนี้กบอ่องๆยังไงไม่รู้ ออกมาจากร้านข้าวก็มาซื้อขนมต่อนะคะ ร้านเหมือนเดิมนะคะ ที่กบบอกเพื่อนๆไปตั้งแต่ต้นเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็ไปแล้วนะคะ ขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบายรักเพื่อนๆค่ะ